Never expected.
สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้เวลากินอีกแล้วเนาะค่ะ พี่น้องจ๋าวันนี้พามากินอะไรมาดูกันเลยพี่น้อง <laughs> วันนี้ได้ อันนี้พี่น้องจ๋ายำอะไรยำขนมจีนเนาะจะเรียกก้อยก็เรียกได้กันนะคะเพราะว่าใส่ทั้งข้าวคั่วใส่ทั้งไอ้ปลากระป๋อง ก้อยขนมจีนใส่ปลาป๋องอ่ะเรียกง่ายๆซะเนาะ มีผักอันนี้พี่น้องผักมะระนะคะมะระมะระมะระซอยเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็บรอกโคลีต้มนะคะต้มบรอกโคลีผักกาดขาวค่ะ แล้วก็หน่อไม้นะคะหน่อไม้ลวกเนาะพี่น้องสามารถแซ่บๆนำกันนะจ้า ใส่หอม ใส่ผักชี ใส่ข้าวคั่วหอมๆพี่น้องอุ้ยมาเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆเห็นสีแบบนี้นะมันไม่ใช่สีพริกเด้อพี่น้องมันสีปลากระป๋อง ปลากระป๋องอันอยู่นี่นะมันแซ่บนะคะ พี่น้องมันเนื้อแน่นเนื้อแน่น มันคนละรสชาติกับปลากระป๋องอยู่ไทยเลยก็ว่าได้นะคะ มาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันขั้นแรกคำแรกแรกหมานเฮ้ยเอาแกะมาละเนาะ พี่น้อง แซ่บ หอมมะนาว บีบมะนาวหอมๆ หน่อไม้ลวกพี่น้อง หน่อไม้กระป๋องเช่นเดิม แซ่บ เวลากินนะมันต้องอืออือ บ่งบอกว่า มันแซ่บอะไรแบบนี้ หอมแขกพี่น้อง ตั้งใจว่าจะใช้ช้อน แต่ก็อดใช้มือไม่ได้ <laughs> ขนมจีนพันบรอกโคลี กินกับช้อน <laughs> จะเป็นแบบกินกับช้อนแบบผู้ดีก็เป็นไม่รอดอะพี่น้อง <laughs> อืม หมดแล้วพี่น้อง เนื้อปลากระป๋อง ปลาแมคเคอเรล แซ่บ อิ่มแล้วพี่น้อง หมดเกลี้ยง <laughs> เหลือแต่ผักนะคะ เหลือแต่ผัก <laughs> Ning ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมนะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเด้อ ถ้ากินบ่สุภาพยังไงก็นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย